2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการขอสเตทเมนต์ธนาคารกรุงเทพเราสามารถขอผ่านแอปในมือถือแบบฟรีได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเข้ามาที่แอปธนาคารกรุงเทพ เข้ามาแล้วมากดบัญชี ต่อมาให้กดเลือกบัญชีที่เราต้องการจะขอสเตทเมนต์ เข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่จุด3จุดด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดขอรายการเดินบัญชี หน้าต่อไปเราก็เลือกเดือนแรกที่ต้องการจะขอสเตทเมนต์ อาจจะตัวอย่างนะครับเริ่มขอตั้งแต่มกราคม 2567 ถ้าได้แล้วนะครับก็กดตกลง ถึงตรงนี้นะครับเราจะขอถึงเดือนไหนก็สามารถกดเข้าไปเลือกได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นธันวาคม 2567 แล้วกันนะครับก็กดตกลง ต่อมานะครับให้เราเลือกว่าจะขอ statement เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเพื่อนๆนะครับใช้แบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดส่งคำขอ ต่อมาจะขึ้นว่ารายการเดินบัญชีของคุณจะถูกส่งไปที่อีเมลโดยเร็วที่สุดก็ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่ 1 ต่อมานะครับขั้นตอนที่ 2 แนะนำนะครับให้เรารอสัก 5-10 นาทีถ้ารอจนครบเวลาแล้วนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่อีเมลที่ผูกกับแอปธนาคารกรุงเทพนะครับจากตัวอย่างนะครับของผมเป็น Gmail ก็กดเข้ามาที่ Gmail เข้ามาแล้วนะครับให้เราหาอีเมลที่ bualuang Mobile Banking ส่งมาให้เรานะครับถ้าเพื่อนๆไม่เจอนะครับก็ลองกดไปที่ขีด3ขีด จากนั้นกดมาที่อีเมลทั้งหมด เสร็จแล้วนะครับถ้าเราเจออีเมลที่ bualuang Mobile Banking ส่งมาแล้วนะครับให้เรากดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างจนสุดเลยครับจากนั้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่ไฟล์ statement ที่เป็น PDF แบบนี้นะครับถ้าเจอแล้วก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เราป้อนรหัสผ่านในการเข้าไปดู statement รหัสผ่านตรงนี้จะเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะครับโดยที่รหัสผ่านนี้จะมีทั้งหมด8ตัวโดยที่2ตัวแรกจะเป็นวันเกิดอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเกิดวันที่12เราก็ป้อน12เข้าไป ต่อมาเป็นเดือนอีก2หลักสมมติว่าเกิดเดือนกรกฎาคมก็ป้อน07เข้าไปแบบนี้ต่อมานะครับ4หลักสุดท้ายเป็นปีคศเกิดเราก็ป้อนปีคศเกิดเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับเกิดปี 2003 ก็ใส่ 2003ให้รหัสผ่านนะครับมีทั้งหมด8ตัวแบบนี้เพื่อนๆนะครับก็ป้อนวันเกิดของเพื่อนๆเข้าไปให้ถูกต้องเมื่อป้อนถูกต้องแล้วนะครับเราก็กดส่งได้เลยครับ โอเคครับจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามายัง statement ที่ธนาคารกรุงเทพส่งมาให้เราแบบนี้เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำ statement นี้ไปใช้งานได้เลยครับหรือว่าจะกดแชร์ตรงนี้ เพื่อแชร์ส่งต่อในไลน์หรือว่าจะส่งนำไปปริ้นเป็นเอกสารเพื่อนำมาใช้งานก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะขอ statement บัญชีของธนาคารกรุงเทพนะครับเพื่อจะนำไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ